อ่า
การครับพ่อ
อ๋อโอ้แต่งชุดขาวเลยเหรอเนี่ยไปไหนมาเนี่ย
ไม่ก็ผมถือศีลที่บ้านนะครับ
ถือศีลอยู่ที่บ้าน
ครับถือศีลห้าครับ
ศีลห้าโอ้
30 ปีนะครับสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
30 ปี ปฏิบัติธรรม
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
นิมนต์ โอ้ นี่ใครภรรยา
ครับ
โอ้
ก็อยู่กันสองคนนี่ครับ
โอ้ต้องก้มไม่ก้มไม่ได้หัวแตกเลยเนี่ย
ครับ ไม่ได้แล้วพี่ครับก็ไม่มีปัจจัยครับคนนู้นก็ช่วยมั่ง5,000คนนี้ช่วย10,000อะไรเงี้ยก็เลยได้ทำไป
เออ
เพราะเมื่อก่อนอยู่ตึกล้าง
เออโย
เขาไล่อะ
มมานั่งนี้นี่เอาเก้าอี้ตัวสูงนี่มา
ได้ครับได้ครับได้มาเลยครับ
เอาตัวสูงมาเนี่ย คุณนั่ง ระวังหัวโยมนั่งนี้
ผมก็จำนะครับขายกับขาผมเคยดูฟั
เอา มานั่งก่อนนั่งก่อน
งธรรมะท่านอยู่เรื่อยก่อนเนี่ย
เออเออเออ
บอกว่าจะใช่นะ
ไม่เป็นไร เออนั่งแล้วเอาเก้าอี้ให้ยายนั่งตรงนี้ เอายายนั่งตรงนี้
ผมเคยไลฟ์สด
เดี๋ยวนั่งข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ดู หลวงพ่ออยู่เรื่อยแหละ ว่าไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้
เหรอ
ครับดูอยู่ประจำถึงได้รู้
โอ้ เคยดูอยู่
ครับดูอยู่ประจำครับยังบอกแหมเนี่ยยังคุยกับพวกบ้านก็ใจบุญจังแบบโอ้ช่วยไปช่วยคนยากจน
ศีลห้า
ครับ
มีอะไรบ้างศีลห้า
ก็ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามผิดลูกเมียเขา ห้ามลักเล็กขโมยน้อยอย่างเงี้ยห้ามกินเหล้าอะไร
อะไรอีกข้อหนึ่ง
นะอีกข้ออะไร ห้ามอะไร ห้ามมุสา
อืม ได้ครบไหม
ครบครับ
ครบ
ครับ
แล้วถ้าเขาด่าเราเราด่าตอบไหม
ไม่ด่าไม่เคยเลย
แล้วถ้าเขาตีเราเราตีตอบไหม
ก็ไม่เคยโดนใครตีครับมีแต่คนก็มีแต่คนรัก
โอ้
ไปไหนก็มีแต่คนรักครับ
เหรอรักขโมยหรือรักชอบ
ไม่รักชอบครับ
รักชอบ
เพราะผมไม่ช่วยเขาได้ครับก็มีวิชาคมก็ร่ำเรียนมาเยอะเหมือนกัน
เออ เหรอ วิชาอะไรบ้าง
ก็มีวิชาเรียกผีปราบผีฤทธิ์อะไรเนี้ย
เอา เล่นผีเลย
ไม่คือช่วยเขา อย่างบ้านนี้มีผีดุนะผมก็ไปจับเอามาจับแล้วเสร็จแล้วก็มาปล่อยวัดชินมั่งไปปล่อยวัดไกลๆมั่งก็สุดแท้จะเราไปทางไหนเส้นไหนก็ไปปล่อย
เอาแล้วเราเห็นเหรอไปจับ
ฮะ
เราเห็นเหรอผี
ก็เห็นในจิตครับแต่ไม่ได้เห็นลูกตาแต่นั่งกำหนดปั๊บผมก็จะรู้แล้วเนี่ยมันนั่งอยู่นั่นแล้วใส่เสื้ออะไรผมก็รู้หมดแล้วมายังไงมันโดนอะไรมันก็รู้คือมันผมฝึกมาตั้ง30
แล้ว
ปีเลยครับ ฝึกจิตได้ปฐมฌาน
อืม
ตอนนี้ได้ฌานปฐมฌาน คือ
เป็นไงบ้างธรรมชันไหนบอก
ก็อย่างรู้ไง
ยังรู้
ครับ
รู้อะไรบ้าง
ก็รู้แบบพวกผีพวกอะไรอย่างเงี้ย ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเงี้ยเราจะจับยังไงช่วยยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ย
เนี่ยรู้ไหมที่ไหนมีทรัพย์สมบัติอะไรรู้ไหม
ก็ อันนี้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับเพราะว่ารู้แต่พวกเนี้ยพวกวิญญาณเนี่ย
แล้วรู้ไหมใครเป็นคนดีคนไม่ดี
ก็พอรู้มั้งครับ ก็พอรู้แต่ก็รู้ไม่มากเพราะเราไม่ได้ศึกษามาทางนี้ ศึกษาทางการปฏิบัติให้พ้นทุกข์อย่างเดียว
อืม
โดยมากผมก็จะไปตามวัดนะครับเขานิมนต์ไปแบบว่าไปทำพิธีบวงสรวง วางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์เทศมหาชาติอะไรเงี้ยไปไกลๆนะครับ
สักเคได้ไหม
ได้ครับ
อะไรสักเคฟังหน่อย
อ๋อสาธุสักเคกาเมจรูเปริตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปละเถจคาเมตนุรคเนเคหวัตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาทะละทะละวิสเมยกคันทัปนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิรังสาตโวเมสุนันตุธรรมตนการโรอายมตาธรรมตนการโรอายมตาธรรมตนการโรอายมตาสาธุ
ไม่ได้
เป็นอัลไซเมอร์ครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับเป็นอัลไซเมอร์ มันจะร้องไห้ถ้าดีใจก็ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้
นี่เมียโยม
ครับ
ภรรยานี่กี่ปีแล้ว
ก็อยู่กันมาก็50 กว่าปีแล้วครับ
แล้วทำไมถึงก็เป็นแบบนี้
ก็กินยาผิดยาอนามัยจ่ายให้มาผิด ยาความดันจ่ายอย่างแรงมา เลยเส้นเสียประสาทในสมองมันตีบเสร็จไอ้เจ้าเรียกว่าเสื่อม นอนโรงพยาบาลทั้ง4 วัน 4 คืนโรงพยาบาลปทุมโดยไม่รู้เรื่องเลยหมอบอกสมาช้านะก็เป็นอัมพฤกษ์ไปแล้ว ยาความดันก็เห็นความดันขึ้นสูง200 กว่ากดยาอย่างแรงไม่ภูมิต้านทานทนไม่ไหว
นี่เรื่องที่นานแค่ไหนที่พูดมัน
ก็หลาย2-3 ปีแล้วครับ
ฮะ
2-3 ปีมาแล้ว
แค่2-3 ปีเองเหรอ
ก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย เพราะว่าแกก็ ไม่ลูกเต้าก็ไม่ยอมดู
เออ
ผมจะไปถือศีลที่วัดก็ไปไม่ได้เพราะว่า
มีลูกเหรอ
มีครับ4 คน
4 คน
อีกคน
พึ่งใครได้บ้าง
ไม่มีเลย
ฮะ
ไม่มีเลย
เลี้ยงไงพึ่งไม่ได้
ฮะ
เลี้ยงไงพึ่งไม่ได้
ก็เลี้ยงเขาเวลาเลี้ยงเขาเลี้ยงอย่างดีครับแต่เวลาเขามีลูกเมียแล้วเขาก็รักลูกเมียเขา ชวนให้เขามาอยู่ด้วยเขาก็ไม่มาเขาก็หลงลูกเมียเขาเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรก็ปล่อยเขา ผมก็อยู่ผมตามอาตมาภาพเนี่ย
โยมเลี้ยงลูกเองหรือเปล่า
เลี้ยงเองครับ
ทุกคนเหรอ
ครับทุกคนครับ
แล้วมีใครจบสูงสุดจบอะไรบ้าง
ก็มีแต่จบมป.6 นั่นแหละ
ป.6 หมดเลย
แค่นั้นป.6 หมดเลย เพราะว่าเคยส่งเรียนต่อเขาแต่มันไม่ยอมเรียนบอกภาษาอังกฤษมันนั้นมันอ่านท่องมันเล่นยากมันเรียนยากเลยมันลาออกเลยมันหนีออกเลยแล้วผมก็เลยไม่ส่งมัน ก็เลยแค่ป.6 นั่นแหละ ก็มีแต่ส่งหลานอยู่เนี่ยหลานตอนนี้เรียนราชมงคลอยู่ก.6 เรียนราชศิลป์
โยมส่งเรียนอยู่เหรอ
ไม่กู้เงินปกสครับ
อ๋อเขากู้เขาเอง
ครับ
เดี๋ยวขอกระดาษหน่อย
กู้ปกส
เริ่มคัดจมูก
ก่อนผมก็ฟังธรรมะหลวงพ่ออยู่เลย
เออ
แต่นี่วิทยุมันเสียก็เลยไม่ฟัง เนี่ย
ชื่ออะไรหลวงพ่อชื่ออะไร
สมชาติหรือเปล่า
ฮะ
สมชาติหรือเปล่าไม่รู้ผมก็จำไม่ค่อยได้
รู้จักกันมานานยังนะ
ก็อยู่วัดโคกแย้ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ตำบลโคกแย้ หินกองเหรอ
ผมก็จำไม่ค่อยได้มันลืมมัน
รู้ตอนเป็นพระอาจารย์สมชาติเหรอ
ใช่
ก
ฟังีไม่
่ ปีแล้วกี่ปีแล้ว
โอ้โหหลายปีแล้วก็ฟังธรรมะที่เรื่อย แล้ววันอาทิตย์ก็จะมีรถรับส่งนะคนชุดขาวจะรับส่งนะมี
เหรอ อ๋อ ไปที่อนุสาวรีย์
ท้องน้ำหลวงมั่งแล้วก็ลงศิษย์มั่งเนี่ยถ้าใส่ชุดขาวรับหมด แล้วเย็นก็มาส่งนะไปฟังธรรมะเลยนะ ก็ทอดฟังท่านนะ ก่อนท่านก็อยู่จันทบุรีแล้วก็ทางกรมป่าไม้มันไม่ยอมไปตัดไม้ไงท่านไปขอไม้กรมป่าไม้จะมาทำให้ไอ้โรงทานเห็นไหมแต่แล้วไม่ให้ก็เลยน้อยใจ
โอ้โห
หนีวัดเลยทิ้งเลย
น้อยใจเลย
แล้วก็ตะเวนหามาเจอเนี่ยโคกตำบลโคกแย้เนี่ยมาเจอทำเลอยู่บนเขาก็เลยสร้างวัด
อืม
แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ควางวิยุ่มเสีย
โอ้โหเสียนานจังวิจู
<laughs> นานแล้วครับ
เสียมา20 ปีเลยนะ
โอ้หลายปีแล้วครับ แล้วเลย
ไม่ทำไมไม่คิดซื้อใหม่เสียแล้ว
ไม่มีสตางค์
วิทยุเครื่องหนึ่งเท่าไหร่
ก็ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าหลานมันเดือดร้อนขึ้นมาปูไม่มีเงินกินข้าวเลยก็โอนไปแล้ว200เรามี300โอนไป200ปูไม่มีเงินข้าวเลยโอนไปได้300แล้วเหลือ200อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ย คือเราได้มาจากนู้นคนให้มาคนให้มามันก็มันเดือดร้อนมันก็ต้องให้นะหลานมันเรียนนะมันไม่มีกินข้าวนี่เมื่อคืนก็4 ทุ่มผมนั่งกรรมฐานโทรมาอีกแล้ว ให้ไป200มาหมับบอกเหลือ50 บาทโอ้โหตายแล้วกูไปหมุนที่ไหนกูเองกูก็ไม่มีรายได้
นี่วันวันหนึ่งไม่ได้คุยอันนี้คุยคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ครับไม่ครับผมไม่ได้คุยกันครับเดี๋ยวมาผมก็นั่งอยู่เนี่ยนั่งไอ้ฟังไอ้นี่ก็อะไรพวกเน็ต
ฮะ
ไอ้อะไรฟาหมอสาบุญเปิงอะไรนะอะไรอะไร แม่ห้องสอนกับเชียงใหม่ <laughs> ฟังไปเพลินๆมันไม่ได้ไปไหน
แล้วตอนนี้ทำอะไรอาชีพอะไรตอนนี้
ไม่มีครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
76ครับ
76
ปีฉลูไอ้ปีชวดครับ
เอาแล้วเอาเงินรายรับมาจากไหนจ่าย
2491 ก็ได้ผู้สูงอายุไง
ผู้สูงอายุ
ครับก็ผู้สูงอายุก็ไม่ได้ใช้2 คนนะได้ 1,400 1,400ค่าที่นี่เช่า1,000แล้วเหลืออีก400ค่าควาย350
แล้วทีนี้กินอยู่ไง
ก็ได้บัตรประชารัฐ ซื้อข้าวสารแล้วไอ้พวกปลาโคงปลาเค็มอะไรเงี้ยลูกชายก็นานๆก็จะซื้อมาส่งมาให้ พวกปลาเค็มพวกอะไรเงี้ยนะมันจะซื้อมาให้ แล้วต้องโทรบอกนะ ต้องโทรบอกเอ้ยหาปลาหาผักมาพ่อมาพ่อไม่กินข้าวกินเลยนั่นแหละมันก็จะซื้อมาให้ ถ้าไม่ถอดไม่บอกไม่มีฐานให้กิน ไม่ ถ้าโทรอะไรมันก็บอกไม่มีผมยังไม่มีเลยก็จบไปก็ไม่เบียดเบียน แล้วถือว่าเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกันนะไอ้เราก็อยู่ได้สองคนนะ เมียก็กินกันเนี่ยทุกวันก็ทอดปลาเค็ม <laughs> แล้วว่าลูกชายอีกคนก็ซื้อปลาหมึกมาให้ก็กินกันกับข้าว
โยม สบายดีไหม
บายดีค่ะ
สบายดี
ค่ะ
อันนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมไหม
คู่เวรคู่กัดดีกว่า
คู่กัดด้วยเหรอไม่น่ากัดจนฟันหมดแล้วโยม แล้วเป็นไงเขารักษาศีลได้จริงไหม
ได้ค่ะ
ศีลห้าเขาได้จริงไหม
ค่ะได้ค่ะ
แล้วเขาด่าโยมไหม
ไม่ด่า
แต่บ่นบ่อยไหม
ไม่บ่นนะ
ไม่บ่น
ค่ะ
แล้ว ไปรู้จักกันทั้งยังไงกันเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนนี่ก็อยู่นี่ซอยเอื้อซอย ในพระราชซอย ไปองค์หญิงไง
แล้วเกิดชาติหน้า อยากเป็นผัวเมียกันอีกไหม
แม่เป็นแล้วอะ
<laughs> แต่มานึกแล้วไม่เป็นแล้วแล้วโยมจำไหมเนี่ยชาติหน้า
ผมไม่เกิดไม่มันละ
เออ
เกิดชาติหน้าผมก็ไปบวชเป็นพระเลย
เหรอ
เกิดนู่นรุ่นเกิดอีกทีรุ่นเสียยะไม่ตาย แล้วก็เกิดรุ่นเสียไม่ตายเกิดพร้อมหลวงปู่กบ
โอ้โห อือหือ
นั่นแหละแล้วก็เผยแพร่ธรรมะ
โอ้โห
ผมปฏิบัติมาถึงขั้นนั้นแล้ว คือเจ้าแม่กวนอิมเขาดูให้เขาทักให้หมดแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตายภพนี้ผมก็ขึ้นสวรรค์พรหมโลกเสร็จแล้วก็อยู่พรหมโลกเสวยพรหมโลก 2,000 ปี ลงมาจุติพร้อมพระศรียะไม่ตาย
อือหือ
อันนี้เรื่องจริงครับผมปฏิบัติถึงได้ขนาดถึงอย่างรู้ ผมปฏิบัติทุกคืนนะครับผมนั่งใครจะมานั่งอย่างผมไม่ผมนั่งจะสว่างยังนั่งได้ นั่งสมาธิ
โยม เวอร์ไหมนั่งจนสว่างนะ
ไม่เลิกครับผมนั่งมา
ฮะ
เขาไม่เลิกค่ะเขานั่งจริงๆอ่ะ
แล้วไปทั่ว ไปที่ลพบุรีอ่ะซอยมะนาวหวานอ่ะวัด
เขา นั่งแบบไหน
นั่งขัดสมาธินะมือตอนนี้
จนสว่างเลยเหรอ
อ่ะ
แล้วโยมรู้ได้ไงนั่งสว่าง
ก็นอนไกลๆผมนอนกดเนี่ยไปขึ้นไปดูบนบ้านได้ครับนี่หมดได้
น้อยใกล้ๆกัน
ว่าผมอยู่ยังไง ผมนอนกดมา30 ปี
อยากเจอของจริง
ผมนี่แหละของจริงแล้ว ปฏิบัติจริงทำจริงไม่หลอกแหละมาสายพุทธเจ้าโดยเป๊ะเลยไม่สายอื่นไม่มา นับถือพระเจ้านี่เป๊ะเลย
แต่ก็
แล้วดูผมแก่ไหมเนี่ยอายุต้อง76แล้ว ผมแข็งแรงนะเนี่ยอย่างเงี้ย ฟันดินฟันเดินทั้งวันปลูกต้นไม้ต้นไหลไม่ได้หยุดทำไม่ได้หยุดขนดินขนเดิน ทั้งวันละไม่หยุด
แต่ถ้าอาตมามองโยมอาตมาว่าโยมล้นหน่อยหนึ่ง มันยังไม่พอดี
อย่างใจ
มันต้องคมในฝักสิ
ก็แต่จริงก็ผมไม่ค่อยพูดแล้วนะไม่ค่อยพูดกับใครหรอกก็มีแต่พูดให้พ่อฟังนี่แหละธรรมดาผมไม่พูด
อืม อ๋อ
ไม่บอกใครแล้วไม่มีใครรู้หรอกแต่นี่ไม่มีใครรู้หรอกแต่เขารู้ว่าพอประมาณทุ่มนึงเขาได้ยินผมสวดมนต์แล้วแล้วเขาจะเปิดเครื่องขยายเสียงเขาก็จะเบาหมดเลย
โอ้โห
แถวนี้เขาจะเบาหมดเขารู้ พอทุ่มหนึ่งผมก็ลงมือสวดมนต์แล้ว
แล้วโยมสวดดังขนาดไหนทางนี้บอกหมด
ดังครับดังมากครับจะสวดชินบัญชรธรรมจักรพาหุงอะไร
ไม่โดนแจ้งจับบ้างเหรอ <laughs> สวดดังขนาดนั้น
ไม่มีไม่สวดปากเปล่าไม่ได้เครื่องขยาย
อ๋อแล้วดังไปถึงไหนเนี่ยเซน
สวด ก็ บริเวณนี้ได้ยินที่อื่นไม่ได้ยินเพราะว่าปวดไม่ได้ใส่เครื่องขยาย
อ๋อ
แถวนี้ก็ใส่เครื่องขยายเขาก็ไม่ว่าเขาชอบที่
เดี๋ยวมาย้อนกลับมานั่งไงได้นั่งได้เป็นคืน
นั่งได้ครับ
เปลี่ยน เอียบทบ่อยไหม
เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนขาเนี่ยนะแต่มันก็ไม่ได้ลุกบางทีถ้ามีที่เดินมันก็จะเดิน ถ้ามีที่เดินก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องนั่งอย่างเดียวถ้ามีที่เดินก็จะลุกเดิน เดินมั่งยืนมั่งอะไรเงี้ยเดินก็ขวาหนอซ้ายหนออะไรเงี้ยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หรือจะเดินพุทโธพุทโธก็ได้ แต่นั่งก็นั่งพุทโธ มันได้ทุกอย่างเกสาโลมานะขาตันตาตาโจตาโจตันตานะขาโลมาก็ได้นะ
แล้วโยมรู้ไหม
สัมมาอรหังก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ได้หลายอย่างนะการเกิดอะไรว่ามันอยู่ก็จะถูกจริต
โยมรู้ไหม
ของแต่ละคน
คนที่เขาปฏิบัติธรรมนั่นนะ หนึ่งความนิ่ง
ใช่ แต่ผมยัง
สองความสงบ
ใช่ถูกต้อง
สามการสำรวมอินทรีย์สังวร
ใช่ใช่แม่นแล้ว
แล้วก็สี่จะมีรัศมีในตัวของผู้ปฏิบัติ
ใช่ ใช่
มันจะมีความสว่าง
ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นมันยังมีทางมันละทางโลกยังไม่ได้ เพราะมีห่วงใยอยู่ มันมีห่วงอยู่ถ้าไปวัดมาไหร่ก็หลุดมานั้นแหละ ถ้าอยู่วัดมาไหร่นะก็หลุดมานะเนี่ยผมก็จะไปอยู่นะ ก็เร็วๆเนี่ยไปอยู่จังหวัด วัดเกาะแก้ว ลพบุรีพิจิตร เขาตำบลเขาเจ็ดลูกจะไปจำศีลอยู่นั่นน่ะ อธิษฐานว่าก่อนจะตายจะไปสร้างกุฏิกรรมฐานสัก5 หลัง จะไปปฏิบัติที่นั่นแล้วก็ชวนญาติโยมสวดมนต์ถือศีลก็ช่วยบริจาคกันอะไรเงี้ยก็สุดแท้ก็จะช่วยกันนะแต่ว่าก็จะให้ทางวัดเนี่ยเขา พอพระคทายกสร้างกันเอง ในใจนะคิดว่าแต่จะได้ไปตอนไหนก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันมีเนี่ยเพราะไม่มีใครรับผิดชอบไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาไปเลี้ยง <laughs> ก็เลยไปไม่ได้ แล้วจะไปวัดด้วยมันก็ไปไม่ได้เพราะว่าเขามันเบอร์เบอร์เงี้ยเดี๋ยวก็ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เราก็มัวแต่นั่งทำตรงนี้
งั้น
ฮะ สวรรค์นรกก็มีจริงครับมีจริง มีจริงๆใครทำอะไรก็ได้ทันตาเห็นแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่านะกรรมจิตหัวจรวด
เอาตอนนี้ มีเงินไม่ใช้เท่าไหร่ตอนนี้ที่บ้านติดตัว
มี60 บาท
60 บาทใช้กี่วัน60
ก็ มันก็สุดแท้ครับบางวันก็ไม่ได้ใช้เลย
เอาอย่างนี้คำว่าโลภ โกรธหลงถ้าให้เป็นคะแนนเนี่ยสมมติว่ามัน100 คะแนนคิดว่า
ครับ
โยมทำได้เท่าไหร่คำว่าความโลภเอากับความโลภก่อน
โลภก็ไม่มี หลงก็ไม่มี ทุกวันเนี่ย
โกรธ
ก็ไม่มี
อรหันต์แล้วนี่
ไม่มี
ก็อรหันต์ถ้าพูดอย่างนั้น
ผมได้โสดาบัติโสดาแล้วโสดาบัติ
โสดายังไม่ใช่อรหันต์ถ้าไม่มีเนี่ยมันเบาบาง
ไม่มีไม่มีแล้ว
แต่ว่าโยมยัง
ยังตายไม่ถึงมันต้องไปเรื่อยๆยังมันยังไม่หลุด เพราะว่ามันยังมีห่วง ถ้าหลุดห่วงเมื่อไหร่ก็หลุดใช่ไหมนี่มันยังไม่หมุนไม่ยังห่วง
นี่ก็คือความหลง
ก็นั่นแหละก็ยังห่วงเนี่ยก็ไม่มีใครดูอ่ะแล้วทำไงได้หลานก็เดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวโทรมาปูไม่มีตังค์กินข้าวไอ้เราก็บางทีไปต้องไปยืมเขา200 300อะไรเงี้ยก็ให้ไปก่อนอะไรเงี้ยก็ให้มากก็ไม่มีหรอกไม่เกิน200-300
งั้นก็ สมควรเวลา
จะทำไงได้ก็มันยังเรียนมันเรียนนะเหลืออีก3 ปีถึงจะจบ แล้วพ่อมันก็ไม่ยอมรับผิดชอบ
เอาวิทยุให้ โยมฟังแล้วกันแล้วเอาข้าวมาสัก
โอ้
6 ลูกนะ
ถกของมากเลยของมากเลย
เอาธรรมะ เอาเงินให้สัก
โอ้
4,000 พอ
ของมากเลยโอ้ตายเลยชอบของธรรมะจริงๆ
เอาไว้ใช้ นะ
ผมจะฟอบจางอาจารย์สมชาติ
เสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวนี้เจออาจารย์สมชาติตลอด387 ชั่วโมง้
ครับ โอ แจ๋วเลยแจ๋วเลยโอ้
นะ รีโมทอยู่ไหนรีโมท
ฮะ โอ้โห
ถ้า กดเลข1ก็สวดมนต์เช้ากดเลข2สวดมนต์เย็นแล้วก็แปลจากนั้นก็บรรยายธรรม387ชั่วโมงบันทึกไว้เนี่ยเวลาเปิดแค่นี้
โอ้
เสียบไฟเอาธรรมดาพอเสียบก็ชาร์จไปในตัวนะมีเครื่องชาร์จ
อืม โอ
เนี่ย
้
เดี๋ยวจะได้มีข้อวัดเวลาสวด
ใช่
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจนะสัมปันโน อันนี้เรียกว่า ก็บูชาคุณพระรัตนตรัยเนี่ยบทนี้ บูชาคุณพระศรีพระรัตนตรัย แต่ว่ามันคือว่าอันนี้ถ้าย่อมาก็อิมินาสกาเลนะไงคืออันนี้บทสั้นอันนี้บทยาว
อ้าว
นะ
ล้นแล้วล่ะโยม ฟังธรรม
ไม่ เพราะว่า ก็ศึกษา
ก็ต่อไป
มันไม่มีครูบาอาจารย์ครับศึกษาได้ตำรับตำราเอง
ฟังธรรม
นี่ฟังธรรม
ถ้าเป็น ธรรมในแนว
นี่อาจารย์สมชาติ
การปฏิบัติ
เนี่ย ผมว่าใช่
ใช่ ใช่
ผมฟังเสียงได้เพราะแกเป็นหวัด
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
เพราะอะไรเปล่าแกนั่งตากฝนนั่งกรรม
การสำรวม
ฐานตากฝนแกจะสู้ไว้สุดก็เลยแพ้ภูมิ
ด้วยกาย
ว่าภูมิแพ้ไงเป็นหวัดก็เป็นหวัดตั้งแต่ปีติกชาติเนี่ย
วาจา
คัด
นี่ก็ยังเป็นวัดอยู่เนี่ย
และก็ใจ
คัดจมูกอยู่นั่นแหละ
อ้าวไปละ
ผมชอบฟังมากๆเลยโอ้โมทนาสาธุโมทนาสาธุ
แล้วเป็นรางวัล เอาเข้าไปนะของไป
โอ้ไม่มีฟังมาหลาย
ฮะเขา เมื่อกี้บอกกี่ลูก เอาเงินไว้เอา
เป็นปีแล้วเนี่ย
ยายเอาให้ยายคนละ 3,000 แล้วกันเก็บไว้คนละ 3,000 คนละ 3,000 ฮะ เข้ามา6 ลูก
โอ้
มีวิชาไปจับผี
แจ๋ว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  เขาไม่เถอะไม่มาโมนาสาธุนะเขาไม่มาเชิญหรือมาหาก็ไม่ยุ่ง เพราะเขาเดือดร้อน
เอาไป
ก็ช่วยหน่อย
1 นาทีสุดท้ายนะโยนนะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ชีวิตก็คือการเดินทาง
ครับ
ใครจะเดินได้ไกลแค่ไหนก็อยู่ที่ คนเราว่าจะเพียร
ใช่ครับ
ปฏิบัติแค่ไหนนะ
ผมชอบมากเลยครับเรื่องปฏิบัติ
ถ้าปฏิบัติ
ผมจะมาก่อนไม่จะไปเนี่ยวัดมะนาวเนี่ย
ถึงจุดแล้วก็จะสิ้นสุดในการเกิดแก่เจ็บตายตราบใดยังไม่ถึงจุดก็ต้องเวียนต่อนะ
ครับ
ก็ขอเจริญพรจ้ะไปละ
ครับสา ธุครับ ขอบใจมากๆนะ